ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้
ตอนนี้
มีตรงไหนน่าชมอีกครับบนแม่แจ่ม
มี บอลแจ่ม
มีสาลีด้วย
โอเคโก
เอ้ยไม่ใช่มีศาลาด้วยค่ะ
โอเค
เพื่อนๆรู้ไหมครับ มันก็อันนั้นเรียกว่าอะไรครับแต่นี้
อันนั้นเหรอ
ที่ผู้คน
อ๋อเป็นภูเขาแล้วก็มีรถลากเป็นเป็นเป็นรถลากเลื่อนลงมาเดี๋ยวตาต้าเราไปลองหน่อยนะครับ
ดาดีค่ะ หนูเคยเห็นหัวใจ หนูเคยเห็น หนูเห็นหนูเคยเห็นหินเป็นหัวใจอ่ะ
ไหนหัวใจอยู่ตรงไหนหัวใจอยู่ไหน ไหนชี้ดูหน่อยค่ะ
ตรงนั้นคือหัวใจ
ไปพาไปดูซิ หินหัวใจเป็นยังไงนะ เราตามติด ระวังลื่นนะครับ
นี่ค่ะ หินหัวใจ หินหัวใจ
อ่าตาตาลิซ่าเข้าไปนั่งคู่กัน เปื้อนไหมถ้าเปื้อนไม่นั่ง ยืนเฉยๆอ่ายืนคู่กันเฉยๆ
โอเคค่ะเพื่อนๆ
โอเคสวยมากเลย เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งไปฝากเพื่อนอีกทีนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เขาเขียนว่าไง อ๋อโอเคก็ ไม่ลองเปื้อนไม่นั่งค่ะ
ค่ะ ปีสองห้าหกสอง
ม่อนแจ่มมีพื้นที่ ยี่สิบสองจุดสองห้า ไร่
ปีสองห้าหกหนึ่ง
เป็นโครงการหลวงนะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่สวยมากเลยค่ะ
โอเค
ถ่ายไว้ไม่ได้จำได้เดี๋ยวจะถ่ายก่อนนะคะจะได้
ก็เป็นโครงการของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ
ถ่ายไว้จะได้จำได้
ใช่ เป็นหนึ่งในโครงการดีๆนะครับของท่านที่ทำไว้ แล้วบรรยากาศรอบๆก็ตอนนี้ยังมีหมอกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับตาต้า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมอืม ฝนใกล้ตกแล้วเด็กๆเข้าไปหลบในนู้นแล้ว
ไปแล้ว
เด็กๆไปนู่น
ไปกันเลย
Let's go!
อาลิซ่าระวังลื่นไปเดี๋ยวเปียกกล้องต้องไปเก็บก่อน ตาต้าครับขวามือเข้าไปกดไปหลบบนนี้เข้าไปขวามือเข้าไปเข้าไป
เร็ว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 
เข้าไปเข้าไปน่าจะแรงน่าจะเม็ดแรง
เดี๋ยวถ้ามีคน มาทุกคนเลย มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นหนึ่งพันห้าร้อย
รีบเข้าไป โอเค
มันตกแรงมาก
อ่ะตาต้านั่ง